ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งเมษายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมเราไปชมกัน ใบนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยบน หน่วยบนแบบแปดตัว ขาดไปสองตัว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าหนึ่งสอง แบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ให้ด้วยใจ เบ่งปันศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้าแปดหกนะ และก็จับสามสี่หกก็ยินดีด้วยนะท่านผู้ชมยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ ยินดีด้วยจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะท่าน ต่อไปครับผมใบนี้แบ่งปันล่าง แบ่งปันล่าง ตัวเดียว แบ่งปัน เจ็ด แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวในทันที่แล้วก็แบ่งปันหก ก็ไปผ่านบนนะท่านผู้ชมนะ ในทันที่แล้วก็ไปผ่านบน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวให้พิจารณา ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม สูตรสามตัว อดีตผ่านไหมเอ่ยผ่าน ห้าหกสาม ในท่านใหม่นี้ครับผมสามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามแปดห้าสามแปดหก เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหก เก้าแปดห้าเก้าแปดหก เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดห้าแปดหกนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็จับคู่แนวทางสองตัวสิบหน่วย เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สองห้า สองศูนย์ สองเจ็ด เก้าชุดนะ แบ่งปันเก้าชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอ กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มสอนอใบเอ็น แต้มสิบหน่วยโบนแบบสองตัวแบบ เจ็ดตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตสรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ ห้าหกแปด ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกแปด ศูนย์หนึ่งสามสี่ เจ็ดตัวเจ็ดแต้มให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ Thor-tae เบ่งปันแปดกับหก คู่แปดแปด แปดหก แปดเก้าหกเก้า แปดแปดหกแปดแปดเก้าหกเก้านะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ครบล่าง คัดคู่เด่นใบนี้เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านสามสองท่านผู้ชม นะสามสอง ในท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปันสองแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปดหกแปดนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ก็จาก เอ็กนานา แล้วก็อีกสองท่านแนวทางครบล่างคัดคู่เด่น สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปด ต่อไปครับผมใบนี้ ในทันที่แล้วผ่าน สองสามสามสองนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สี่ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยโบนแบบสามตัว สามห้าเก้า สามห้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ดับทุหลัก บน ดับหกตัวเดียว ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหกตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้สมหวัง แบ่งปันทันหลักน้อย สองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าท่านผู้ชม ก็ ท่านสมหวังนะสามสูตรชูน หลักหน่วยบน ต่อไปครับใบนี้ ทะเลใจ ห้าแปดศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าแปดศูนย์ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง ทะเลใจ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง อ พี แบ่งปันห้าเจ็ด แปดนะห้าเจ็ดแปดเนาะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าเจ็ดแปด แนวทางที่แล้วหนึ่งสามสี่ผ่านสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าเจ็ดแปด ต่อไปครับ X min O แบ่งปันวิ่งล่างศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้า แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ความทรงจำบนล่าง แบ่งปันแปดตัวเดียวท่านผู้ชม แบ่งปันแปดตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม